สวัสดีค่ะทุกคน คราวที่แล้วนะคะ เราคำนวณต้นทุนต่อจานไปแล้วนะคะ เป็นต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการทำร้านร้านหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ต้นทุนวัตถุดิบ มันมีค่าแรง มีค่าเช่าแผง มีค่ากล่องต่างๆ มากมายนะคะ การคำนวณต้นทุนทางธุรกิจ หรือว่ากิจการของคุณป้าทั้งหมดนะคะ มันคือการทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราขาดทุนจริงๆ หรือเรากำไรจริงๆ แล้วเราควรจะปรับการจัดการของเรายังไงบ้างนะคะ ก็อาจจะมีการคำนวณเยอะหน่อย แต่ว่าอยากจะให้ลองคิดดูนะคะ ทีนี้เวลาเราทำกิจการนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีต้นทุนค่าวัตถุดิบอย่างเดียวเนาะะเราแบ่งเป็นสองแบบนะคะ ต้นทุนที่ไม่ใช่ต้นทุนวัตถุดิบนะ อย่างแรกคือ ต้นทุนคงที่ค่ะ จะเป็นต้นทุนที่ไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่อะค่ะ ขายได้กี่จาน วันนี้ขายได้ร้อยจาน วันนี้ขายได้ยี่สิบจาน แต่เราก็ต้องจ่ายมันเท่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์รายเดือนเนาะ อันนี้ขิมลองคำนวณเป็นหนึ่งเดือนก่อน โอเค หนึ่งเดือนมีต้นทุนคงที่อะไรบ้างนะคะ มีค่าแผง อ่า มีค่าแรงเนาะ อ่า มีกรณีที่เราไปเช่าพื้นที่ร้านนะคะ เราอาจจะมีเป็นค่าน้ำค่าไฟรายวันที่คงที่เสมอเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้ต้นทุนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะ ต้นทุนเขาเรียกว่าต้นทุนแปรผันนะคะ ก็จะมีค่าวัตถุดิบเนาะ อ่า มีค่ากล่อง อ่า ค่าถุง อืม ค่าแก๊ส อ่า อย่างนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยวิธีการคิดก็คือเราจ่ายค่าแผงเหมือนกันทุกวันเลย สมมติบางคนอาจจะจ่ายรายวัน บางคนอาจจะจ่ายรายเดือนนะคะ สมมติว่าถ้าจ่ายรายวันเนาะ วันละหนึ่งร้อยบาท อ่ะ วันละหนึ่งร้อยบาท เดือนนึงเราไปขาย ยี่สิบ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ อ่ะ ก็ตีซะว่าคูณ ยี่สิบ นะคะ ก็เป็น สองพัน สองพัน บาท ต่อเดือนและ อ่ะ ค่าแรง ค่าแรงเนี่ยอาจจะมีแยกเนาะ เป็นค่าแรงแม่ครัว กับค่าแรงคนขาย อันนี้เป็นส่วนที่ทุกๆคนนะคะจะชอบลืม เพราะว่าเราไปขายของแล้วเราก็คิดว่าได้ตังมาก็คือค่อยหักส่วนที่เหลือเนี่ยเข้าเรา แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เราควรจะใส่ค่าแรงลงไปนะคะ ไม่ว่าเราจะจ่ายจริงได้หรือจ่ายจริงไม่ได้ก็ตามนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมีต้นทุนตรงนี้อยู่ แล้วทำยังไงมันจะถึงแบบว่า สามารถจ่ายต้นทุนตรงนี้ได้นะคะอ่ะ ก็อันนี้เนี่ยอัตราค่าแรงมาแล้วแต่เราคุยกัน คนเป็นแม่ครัวอาจจะต้องมีทักษะสูงหน่อย อาจจะแบบอ่าวันละห้าร้อยบาท อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งบางคนจะจ่ายแบบถึงพันถึงสองพันต่อวันเนี้ย แล้วแต่เลยว่าเราทำได้แค่ไหนนะ แล้วก็คนขาย คนขายอาจจะบอกว่าต้องไปตากหน้าทั้งวันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องมีทักษะสูงเรื่องการทำครัวมากเนี้ย เราก็จะจ่ายแค่สี่ร้อยบาท อ่ะ สมมติคูณยี่สิบวันเข้าไปทั้งคู่นะคะ อ่ะ เดือนละหมื่นและ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคูณยี่สิบ อันนี้ก็เป็นเดือนละ แปดพัน แปดพัน บาทนะคะอ่ะค่าน้ำค่าไฟ จ่ายเหมาห้าสิบบาท ต่อวันเนาะคูณยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะคะ อาจจะมีค่าสมมติสมมติเราไปขายที่อื่นเรามีค่าที่จอดรถเนาะ อ่ะค่าที่จอดรถอ่า หนึ่งพัน บาทต่อเดือนก็ใส่ไปเลย หนึ่งพัน เพราะว่าหน่วยเป็นเดือนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู บ้างว่าเดือนนึงเนี่ยปกติเราขายได้เท่าไหร่อันนี้อาจจะต้องอาศัยแบบอ่ะช่วงช่วงนี้อาจจะต้องกะกะเอาเนาะจะอาจจะคูณจากวันนึงได้ห้าสิบ หกสิบอ่ะคูณไปจำนวนวันที่เราขายนะคะหรือบางคนถ้าแบบนับแล้วนะคะก็คือสามารถจดไว้ได้เลยอ่ะสมมติว่าเราขายได้ ขายได้ หนึ่งพัน จานต่อเดือนหนึ่งเดือนขายได้ หนึ่งพัน จานนะคะทีนี้อ่ะขิมลองคิดจากค่าสุกี้เนาะที่ป๊อกตั้งสูตรไว้ต้นทุนวัตถุดิบของสุกี้นะคะก็คือ สิบสามจุดเจ็ดห้า คูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับ หนึ่งสามเจ็ดห้าศูนย์ นะคะอ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน และ ค่ากล่องอ่ะกล่องนึงเนี่ยเราถ้าเราซื้อมาเป็นกิโลอะค่ะเราจะต้องดูว่าเอ้ยหนึ่ง หนึ่งกิโลอะมันใช้ได้กี่กี่อันนะคะอาจจะต้องต้องลองออกมานับดูนะคะแต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นจำนวนกล่องนะคะเราก็คือสามารถกะได้เลยอย่างเช่นค่ากล่องเนี่ยมันตกกล่องละสองบาทสองบาทคูณ หนึ่งพัน กล่อง ก็เท่ากับ สองพัน ค่าถุงค่าถุงเหมือนกันเราซื้อถ้าเราซื้อมาเป็นกิโลนะคะอาจจะต้องลองเอ่อสุ่มมานับดูนะคะในครั้งแรกๆนะคะแต่ก็ทำแค่ครั้งแรกๆค่ะหลังจากนั้นเราพอเรามีอัตราส่วนแล้วเราก็ไม่ต้องคำนวณใหม่นะคะ ค่าถุงอาจจะประมาณที่ ศูนย์จุดห้า บาทนะคะคูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับ ห้าร้อย อ่ะค่าแก๊สนะคะอาจจะใช้ใช้ถังใหญ่หน่อยเนาะอาจจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ค่าแก๊สเนี่ยถ้าเราขายได้พันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้ประมาณสามถังนะคะ ก็จะเป็น แปดร้อยสิบนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเดือนหนึ่งอ่ะเราใช้อะไรไปเท่าไหร่อ่ะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็น ถ้าต้นทุนคงที่นะคะก็จะเป็น หนึ่ง หมื่น บวก สองพัน บวกด้วย แปดพัน บวก หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน เท่ากับ สองหมื่นสอง บาทนะคะส่วนวัตถุดิบก็จะเป็น หนึ่งสามเจ็ดห้าศูนย์ บวก สองพัน บวก ห้าร้อย บวก แปดร้อยสิบ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์ นะคะ โอเค ค่ะคุณป้าจากต้นทุนนะคะจากคงที่เนาะกับแปรผันเดือนหนึ่งรวมกัน อ่าเป็นสามเก้าศูนย์หกศูนย์บาท อันนี้เป็นต้นทุนและต้นทุนรายเดือนเดือนหนึ่งและทีนี้เนี่ย เราขายสุกี้เท่าไหร่คะเราขายสุกี้อยู่ที่สี่สิบบาท ก็จะมีรายได้อยู่ที่ สี่หมื่น บาท ต่อเดือน คุ้มยังคุ้มไหมก็คือถือว่าไม่ขาดทุนนะคะแต่ว่าถามว่ามีกำไรไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำไรเยอะแต่ว่าถ้าคำนวณแบบว่าเราใส่ค่าแรงไปแล้วเนี่ยแปลว่าทุกคนน่ะจะได้ค่าแรงในการทำงานแน่ๆแม้ว่ากำไรเราอาจจะน้อยนะคะทีนี้เนี่ยพอมาจุดนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมาดูว่าเราต้องลดอะไรบ้างหรือเพิ่มอะไรบ้าง สองคนนี้สามารถขายได้ ได้แบบ หนึ่งพัน จานต่อเดือนไหมอ่ะถ้าได้โอเคไม่ต้องเพิ่มหรือว่าถ้าจริงๆทำได้มากกว่านี้อีกเราต้องหาลูกค้าเพิ่มยังไงบ้างหรือว่าต้องหาต้นทุนมาซื้อของเพื่อจะผลิตขายมากขึ้นหรือเปล่านะคะ อ่าส่วนค่าแผงเนี่ยโอเคหรือยังถ้าที่นี่คุ้มอ่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าที่นี่คนซื้อน้อยอ่าเราอยากจะเพิ่มขายสมมติว่าสองคนเนี้ยขายได้จริงๆอ่ะ สองพัน จานต่อเดือนแต่ว่าที่เนี่ยขายไม่ดีเลยเราอาจจะต้องแบบย้ายไปที่ที่ค่าแผงแพงขึ้นคุ้มหรือเปล่าเราลองคำนวณดูนะคะ หรือว่าถ้าจะลดต้นทุนอย่างเช่นหาแผงใหม่ที่ถูกลงหรือว่าใช้กล่องที่ถูกลงนะจากกล่องพลาสติกเราเปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษกล่องโฟมนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือว่าถุงเนี้ยต่อไปเราจะแบบไม่ใช้ถุงพลาสติกเนื้อแบบนี้จะเปลี่ยนเนื้อนะคะหรือว่าจะซื้อของพวกนี้ถ้าซื้อเยอะๆขึ้นนะคะเราสามารถทำให้ต้นทุนมันถูกลงได้นะคะเป็นครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวพี่ๆอาจจะลอง search ใน Shopee นะคะว่าถ้าเราซื้อระดับแบบว่าหนึ่งร้อยกับ หนึ่งพัน ถุงเนี่ยมันราคาต่างกันเลย ทีนี้นะคะอีกวิธีนึงนอกจากการพยายามลดรายการต่างๆแล้วอ่ะมันคือการเพิ่มตรงนี้ อ่ะจากการที่คุยกันเรื่องตั้งราคานะคะสมมติว่าสี่สิบบาทเรารู้สึกว่าเอ้ยสี่สิบบาทขายได้เราไม่ไม่ไม่กล้าตั้งขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะขิมเคยไปดูมาหลายที่แล้วนะคะก็พบว่า บางครั้งแค่เราแค่ตั้งราคามากขึ้นไม่ต้องทำอะไรเนี่ยคนก็ซื้อเหมือนเดิมนะคะถ้าคนเหล่านั้นเป็นคนที่ยอมซื้อช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีการต่อเออมีแรงต้านนะคะจากคนหลายๆคนว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆขึ้นราคาแต่ว่าถ้าถ้าเราเปลี่ยนตลาดหรือเปลี่ยนที่หรือว่าเอออธิบายเขาไปว่าช่วงนี้ขอขึ้นขึ้นห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เรามีกำไรมากขึ้นเนาะอย่างเช่นเออถ้าเราขายเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ถ้าเราขายห้าสิบบาท เราก็จะได้ห้าหมื่นก็มีกำไรขึ้นมาแล้วเนาะจากแบบว่าพันไม่ถึงพันนะคะก็จะเหลือแบบอ่ะหมื่นนิดๆทีนี้ถามว่าทำไมกำไรมันต้องเยอะขึ้นเนาะคือการที่เราจะขยายร้านหรือว่าทำมากขึ้นนะคะคือเวลาเราได้ตังค์มาอ่ะเราคืนทุนแต่ว่าถ้ามีกำไรเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อวัตถุดิบที่มากขึ้นเนาะจากที่ซื้อแค่สำหรับ หนึ่งพัน จานเราจะซื้อได้ สองพัน จานอ่ะหรือว่าเราจะสามารถเก็บเป็นแบบมาแบ่งกันแบ่งกำไรกันนะคะก็ได้ว่าเอ้ยสามคนเราจะแบ่งกำไรเนี่ยควรจะแบ่งจากก้อนก้อนกำไรนะคะไม่ใช่ก้อนแบบไม่ใช่ก้อน ไม่ใช่ก้อนนี้นะคะ ต้องหักลบค่าใช้จ่ายก่อนถึงจะมาแบ่งกำไรได้ แนะนำว่าอ่ะสมมติกำไรอันนี้มันจะเท่าไหร่เอ่ย ถ้าเราคิดนะคะว่ารายได้เราขายถ้วยละห้าสิบบาทได้ ห้าหมื่น อ่ะทีนี้เราจะมีกำไรนะคะหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าสี่ศูนย์เนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องกำไรต่อนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยจากกำไรเนี้ยค่ะ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนี้ยเวลาขิมแนะนำว่าเวลาเราจะมาแบ่งปันผลกันนะคะ เราควรจะเอามาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรเกินเนาะอาจจะน้อยกว่านี้ได้ เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเจ็ดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันควรจะเอาไปขยายทุนเพิ่ม หรือว่าถ้าแบบเผื่อกระทะคุณป้าเสียแล้ว หรือว่าต้องปรับปรุงครัวเพิ่ม หรือต้องซื้อเครื่องครัวเพิ่มนะคะ ก็จะใช้เงินในส่วนนั้นได้เนาะเพราะฉะนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของอันนี้ก็จะเป็น สาม สอง แปด สอง เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณป้าทุกคนนะคะอ่ะเป็นแม่สมมติว่าคุณป้าเป็นแม่ครัว มีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว แล้วคุณป้าก็เป็นแบบผู้ก่อตั้งกิจการเนาะอันนี้ก็หารสาม ก็จะได้แบบอ่ะตีซะว่า หนึ่งพัน กว่าบาทเนาะ เออทีเนี้ยพอมาบวกกันอ่ะมันก็จะได้ถ้าเราถ้าเราทำการค้าดีมีกำไรเนี่ยเราก็จะได้เดือนละอ่ะประมาณเนี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งแต่ว่าถ้าเราอะค่ะรอกำไรอย่างเดียวเนาะเราอาจจะได้น้อยกว่านี้ หรือว่าถ้าเราลืมคิดต้นทุนเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้ใส่ค่าแรงเนี่ยเราอาจจะทำให้ลืมไปนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ไม่สบายเราจ้างคนอื่นมาแทนเนี่ยก็คือทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เผื่อค่าแรงเอาไว้ แล้ววันนั้นเราจะขาดทุนก็เลยจะไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นไปได้ ทีเนี้ย เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยลองคำนวณนะคะ หรือว่าไม่กล้าใส่ค่าแรงกลัวว่าต้นทุนมันแพงเกินไปอะไรเงี้ยขิงคิดว่าลองคำนวณของตัวเองดูมาก่อนเนาะหนึ่งเดือน แล้วทีเนี้ยถ้ามันขาดทุน เดี๋ยวเรามาคุยกันวันอาทิตย์ว่าเราจะลดยังไงเราจะเพิ่มตรงไหนได้บ้างนะคะมาปรึกษากันดีกว่า อย่าเพิ่งแบบว่าไม่กล้าคิดนะคะ ลองคิดดูก่อนในหนึ่งเดือนของคุณเนี่ยมีต้นทุนเท่าไหร่นะคะ